สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาชม การตกเบ็ด นะครับ ตกเบ็ดในบ่อนะครับไม่ได้ไปขโมยตกเบ็ดที่ไหนนะครับ <laughs> ในบ่อที่ขุดเองเลี้ยงเอง แต่กว่าที่จะเอามาได้นะครับก็ไม่ง่ายปลามันรู้ วิธีการที่จะ เอาปลาในบ่อนะครับก็มีอยู่ สองวิธีนะครับก็คือ ธงนะครับหรือตก หรือไม่ก็ทอดแหทอดแหนะครับแต่วิธีที่ผมจะให้คุณผู้ชมได้ชมก็คือการ ตกเบ็ดแบบเสียบเหยื่อเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อหอยเชอรี่นะครับที่อยู่ในบ่อนี้ครับหาเอาหอยเชอรี่แล้วเสียบเบ็ด เบ็ดแล้วก็ใช้กับขวดพลาสติก เก่าๆขวดพลาสติกอย่างเช่นขวดโค้กขวดสไปรท์ขวด เป๊ปซี่ขวดแควนต้าประมาณนี้นะครับใบใหญ่ๆแล้วก็ ใช้เบ็ด ผูกเชือกนะครับเสียบเหยื่อแล้วก็โยนลงไปในบ่อ นะครับเมื่อโยนลงไปในบ่อแล้วปลากำลังหิวพอดี ก็ไป ตบอาหารแล้วก็โดนเบ็ดเกี่ยวแล้วมันก็จะลากดำพลุบๆโผล่ๆประมาณนี้นะครับมันพอติดเบ็ดแล้วนะครับขวด ที่ผูกเชือกผูกเบ็ดไว้นะครับมันก็จะพาวิ่งหรือไม่ก็จะ เอ่อพลุบๆโผล่ๆอยู่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งวิธีสังเกตง่ายๆเมื่อติดเบ็ดแล้วนะครับหลังจากได้แล้ว ก็ ถึงคิวที่จะ แปรรูปเป็นอาหารนะครับ ปลาที่เลี้ยงก็คือปลาปลานิลปลาดุกนะครับปลานิลปลาดุกเป็นส่วนใหญ่ปลากดก็มีปลาจระจระเม็ดก็มีแต่ว่าที่ต้องการก็คือปลาดุกกับปลานิลนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นแล้วก็ เอามาแปรรูปนะครับเอามาปิ้งมาย่างแล้วก็รับประทานกันนะครับเพื่อความสนุกสนาน เพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาก็ได้ร่วมสนุกสนานกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับ ตามผมมาดูตามมาดูครับ นู่นเตาก็มีนู่นเตาอะไรนะ ก็แล้วกัน
กันนะจิ้มกันสัก
อย่าเสือ
เองครับ
โอ้ยสะทุอ่าช่วยช่วยอ่าอืมยอดมาก โอเค อ่า
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ด สุดยอด
อ่าพลิกหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อย เออโอเค อืม ยอดมาก นอนหลับให้สบายนะปลานะ
ดารากัน ไปนะ เนี่ยไปยังแค่ เออต้องหัว
สี่ครับ
โอ้นั่นมันก็อยู่เนี่ยมันก็เดิม
สี่ครับ วิเชียรบ้านทุ่ง คลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ